ตอบโต้ซะ อาก หนักเกินไป นี่มันแตกต่างกับการโจมตีของเซอร์พลาโบเลย เธอใช้มานาเยอะมาก แถมยังไม่เหน็ดเหนื่อยอีก ไม่ใช่ นั่นน่ะคือพร ผู้หญิงคนนั้นไม่จำเป็นต้องสร้างโลกของเธอเอง เพราะว่าเธอน่ะมีพรของพระเจ้าอยู่กับเธอแล้ว ให้ตายสิ ไม่ยุติธรรมซะเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะมีพลังขนาดนี้ แค่เพราะมีพรของพระเจ้า แต่ว่า ถึงจะมีพลังของพรอย่างล้นหลาม แต่อัศวินศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ยังมีช่องโหว่อีกเยอะ ตอนนี้ล่ะ เสร็จฉัน เอ๋ ตั้งสติ รีบรักษาสมดุลซะ อาก อาก อา เออ เออ หืม นี่มันอะไรอีก เธอทำแบบนั้นได้ยังไงกัน มันคือเกราะเวท เป็นเทคนิคเฉพาะสำหรับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้แผ่นเกราะเพื่อบิดวิถีของดาบ พรแถมยังมีเกราะเวทอีก นี่มันโกงกันชัดๆ แถมเหงื่อเธอก็ยังไม่ออกเลยสักหยด แสดงว่าเธอจงใจเปิดช่องโหว่นั่นเพื่อให้ฉันโจมตีเข้าไปสินะ เฮ้อ โดนเล่นจนได้เรา นายเป็นใคร เอ่อ คือผมมาจากโซล่านะครับ มาที่นี่เพื่อเพื่อทำการสืบสวน หา จากโซล่าอย่างนั้นเหรอ ฉันจัสเทีย แห่งคริสตจักรทางตอนเหนือ ซานโรเซียโน คงเป็นความประสงค์ของสวรรค์ที่ทำให้ฉันได้พบกับอัศวินแห่งโซราณที่แห่งนี้ เป็นเกียรติเช่นกันครับคุณจัสเทีย เชิญนั่งคุยกันก่อนเถอะ ได้ ฉันกำลังสืบสวนเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นที่นี่ ตอนแรกคิดว่าเป็นแค่โรคระบาดสักอย่าง แต่ทว่า มันกลับกลายเป็นคำสาป ฉันพบร่องรอยบางอย่างที่เก่าแก่มากๆ เอ่อ คำสาปงั้นเหรอครับ แต่ที่นี่มันมีโบสถ์ไม่ใช่เหรอ มันไม่น่าจะมีสิ่งชั่วร้ายมาอาละวาดที่นี่ได้นะ ฉันคิดว่าโบสถ์นั่นเป็นที่มาของคำสาปน่ะ เอ๋ เธอมองขาดมาก ให้ตายสิ สถานการณ์มันแย่กว่าที่คิดไว้ การที่อัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าชี้ว่าโบสถ์เป็นผู้กระทำความผิดแบบนี้น่ะ แต่ว่าที่นี่ไม่ได้อยู่ภายใต้เขตอำนาจของบาเยชิต เรื่องนี้เริ่มเกินไปกว่าอำนาจที่จะควบคุมได้แล้ว แต่ก็ต้องแสดงความขอบคุณต่อนายกคนใหม่ของโซล่า เอ๋ ด้วยแนวทางของนายกใช้ข้อมูลที่เราไม่สามารถตรวจสอบได้ แถมยังพูดถึงสถานการณ์ได้อย่างถูกต้อง เธอกำลังเรียกร้องให้เราไม่ขุดคุ้ยต่อไป ไม่สิ เธออาจจะกำลังเกรงใจอยู่ เวทมนต์ดำเกี่ยวข้องกับคริสตจักร และเราก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำต่อไปแล้ว งั้นเหรอครับ เข้าใจแล้ว เริ่มมีการแบ่งเส้น เมื่อเผชิญกับสิ่งที่ต้องแบกรับไว้โดยผู้มีอำนาจและความรับผิดชอบ เฮ้อ เหมือนเราจะหาอันนาไม่เจอ จะไปแล้วเหรอคะ อ่า ก็คงจะอย่างนั้น เอ่อ ทำไมถึงจะไปแล้วล่ะคะ ก็งานเสร็จแล้วน่ะ ไม่มีงานอะไรของคุณที่เสร็จแล้วในโลกนี้หรอกค่ะ หืม ทำไมเจ้าเด็กนี่ถึงได้ทำหน้าตาออดอ้อนอะไรแบบนั้นนะ เธอไม่มีเพื่อนเหรอ ทำไมถึงได้อยู่ที่นี่ตลอดเลย เอ่อ คือพ่อบอกไม่ให้ออกไปข้างนอกนะคะ ก็เข้าใจได้ เรื่องที่เกิดขึ้นในที่นี่มันผิดปกติเกินไป ทำไมไม่อยู่ต่ออีกหน่อยล่ะคะ ทางโบสถ์เขาบอกว่าจะให้ของขวัญด้วยล่ะ หา ของขวัญอย่างนั้นเหรอ พวกเขาจะรวบรวมเด็กๆ แล้วทำพิธีศักดิ์สิทธิ์น่ะ จากช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ เรื่องนี้เป็นอะไรที่ทำให้อุ่นใจขึ้นขึ้นมาบ้างน่ะ แล้วแล้วจะเกิดขึ้นตอนไหนเหรอครับ ได้ยินมาว่าอีก สามสี่ วันนี้แหละนะ แถมนักบวแถมนักบวชก็ยังบอกว่าจะรวบรวมเด็กๆด้วยตัวเองเลยด้วย อยู่ถึงตอนนั้นไม่ได้เหรอคะ จัสเทียส่งนกพิราบขอความช่วยเหลือไปแล้ว คงจะใช้เวลาอย่างน้อยสี่วันกว่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือจะมาถึงที่นี่ ถือว่าใกล้เคียงมาก เราน่าจะอยู่ถึงตอนนั้นได้อยู่นะ จริงเหรอคะ งั้นหนูให้อันนี้กับคุณค่ะ อะไรอย่างนั้นเหรอ แหวนดอกไม้ละ ไม่มีดอกไม้แล้วมันจะเป็นแหวนดอกไม้ได้ยังไงกัน อ่า มันคงจะทำขึ้นมาจากไม้เลื้อยที่ขึ้นอยู่บนผนังโรงแรมนี้สินะ หมู่บ้านนี้ที่แม้แต่ดอกไม้เล็กๆก็ยังไม่สามารถเติบโตขึ้นมาได้ มาริแอนได้เวลาแล้ว ต้องไปนอนแล้วล่ะลูก เอ๋ แต่ว่า เร็วเข้านา ก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้คุณจะมาที่นี่อีกใช่ไหมคะ แน่นอน หา คุณต้องมานะคะ สัญญานะ มาริแอน หอ ไม่นะมาริแอน มาริแอน ลูกพ่อ ไม่ บ้าเอ้ย นี่มันอะไรกัน ฉันจะให้นายยืมโล่ของฉัน ถึงมันจะไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร แต่อย่างน้อยมันก็น่าจะทำให้นายมองเห็นบางอย่าง หอ นี่มัน คำสาปกำลังถูกกระตุ้น เกิดอะไรขึ้น ไม่นะ มาริแอน ตื่นสิ หอ คุณจัสเทีย นี่มัน ลมหายใจของเด็กกำลังถูกสูบออกไป มันเป็นคำสาปที่สูบพลังชีวิตแน่นอน บ้าเอ้ย ควันสีขาวนี่กำลังลอยไปทางโบสถ์ แล้วฉันจะบอกคนอื่นว่าฉันเห็นมันได้ยังไงดี เหมือนพวกมันจะรู้เรื่องของฉันแล้ว เอ๋ ฉันประมาทเกินไป ฉันคิดว่าตัวเองรัดกุมมากพอแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าพวกมันจะสัมผัสพลังศักดิ์สิทธิ์ได้ ถ้าฉันไม่กลับมา ช่วยอธิบายสถานการณ์ให้พรรคพวกของฉันที่จะมาถึงทีหลังด้วย อี ทำไมกัน ทำไมพวกเราถึงได้เอาแต่มองดู แค่เพราะขอบเขตความรับผิดชอบและอำนาจอย่างนั้นเหรอ อา เออที่รัก ลูกของเราเป็นอะไรแปลกๆด้วยเหรอ หายใจเร็วเข้า พยายามหายใจเข้า ไม่นะ ตื่นสิลูก ไม่ ชิ โถ่ย ฉันพยายามหนีออกจากตรอกด้านหลัง ไม่ใช่แค่เพื่อมีชีวิตรอด ฉันซื้อดาบเพราะไม่ใช่แค่ฉันชอบอัศวิน ถ้าต้องทำได้แค่ยืนมองแล้วก็ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการอยู่ในตรอกด้านหลังนั่นอยู่เลย ฉันจะต้องก้าวออกไป อืม ฉันน่ะเข้าใจความรู้สึกของนายดี แต่จงฟังให้ดี ดาบของอัศวินมันจะต้องหนัก พอๆกับคมดาบ นายจะต้องกลายเป็นอัศวิน ดังนั้น นายก็จะต้องเข้าใจสิ่งนี้ก่อน ดาบของเราต้องการความยุติธรรมและความรับผิดชอบ แต่ถ้าปกป้องในสิ่งที่ควรจะปกป้องไม่ได้ ความยุติธรรมและความรับผิดชอบมันจะไปมีเพื่ออะไรกัน ใช่ นายเข้าใจถูกแล้ว ทีนี้นายก็พูดตามฉัน หา พูดตามอะไรอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นความยุติธรรมเดียวที่เราพึ่งพาได้ในตอนนี้ ไม่ว่าสถานที่แห่งนี้มันจะเต็มไปด้วยพลังงานมืดสักแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็ตั้งอยู่บนที่ดินที่พระเจ้าเป็นผู้สร้าง จงรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่สามารถขวางทางพระประสงค์ของพระเจ้าได้ หอ นี่มันเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของการดูหมิ่น แฮ่แฮ่แฮ่มาเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ย แต่ว่าทำไมถึงได้มาคนเดียวล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า มีแค่เธอกับฉัน เราไม่สามารถอธิษฐานเพื่อผู้คนในที่นี่ได้หรอกใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้คนที่นี่อย่างนั้นเหรอ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยพลังงานประหลาด แต่ไม่แต่ไม่มีวี่แววว่าจะมีใคร เอ๋ นนี่มัน ถ้างั้นแล้วก็มาเริ่มการบูชากันเลยเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าหา เอ๋ มืดเกินไป มองไม่เห็นอะไรเลยอ่าเด็กของฉัน เด็กของฉันอยู่ที่ไหน นี่แกทำแบบนี้ได้ยังไงกัน ไม่เกรงกลัวพระเจ้าเลยหรือยังไง ฮะ ถึงจะต้องกลัวเขา แต่พระเจ้าก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ เพราะฉันไม่จำเป็นต้องกลับไปในอ้อมกอดของพระเจ้าอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าแด่ผู้บัญชาการผู้ยิ่งใหญ่แห่งกองทัพสวรรค์ เซนต์โรเซียโน ผู้ยืนอยู่เคียงข้างพระเจ้า เมื่อเผชิญกับความกดขี่ของความชั่วร้ายเพื่อแลกกับราคาอันแสนแพง โปรดช่วยวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้ ฉันจะเป็น คนจ่ายมันเอง อาก นี่มัน แสงศักดิ์สิทธิ์ขับไล่วิญญาณอย่างนั้นเหรอ แสงที่มองเห็นได้โดยไม่ต้องใช้ตา และมองเห็นได้ในความมืด หา การเรียกแสงสว่างนั้นออกมาโดยที่ไม่มีพิธีกรรมอะไรน่ะ สุดยอดกว่าที่ฉันคิดอีกนี่ แต่ทว่า ไม่ว่าคบเพลิงจะสว่างสักแค่ไหนแต่มันก็มีขีดจำกัด เมื่ออยู่เพียงลำพัง <laughs> มันเป็นคาถาที่มีผลข้างเคียงที่รุนแรงใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่คือปาฏิหาริย์ที่แลกมาด้วยชีวิตของตัวเองอย่างนั้นสินะ เธอคงรู้เรื่องนี้ดีกว่าใครใช่ไหม ว่าปลายทางแสงอันรุ่งโรจน์นั่นน่ะ เหลือเพียงแค่ความมืดมิด อ่า ฮ่า ฮ่า ชิ พวกมันยังเหลือกันอีกเยอะ ที่นี่มีเหยื่อเท่าไหร่กันแน่นะ เอาล่ะเอาล่ะ ถึงเวลาแล้วที่ความมืดมิดจะมาเยือน หา ฮ่า ฮ่า ผู้บัญชาการผู้ยิ่งใหญ่แห่งกองทัพสวรรค์ นักบุญโรซาลิโนผู้ยืนอยู่เคียงข้างพระเจ้า เปล่าประโยชน์หรอกนะ ขอให้คริสตจักรของท่านกำจัดศัตรูทั้งปวงในณที่แห่งนี้ หา นี่มันอะไรกัน อย่างน้อยฉันก็จะต้องจัดการชายคนนี้ให้ได้ ถึงจะต้องแลกด้วยชีวิตของฉันก็ตาม หา เหรอ หลบไปซะ ฮึบ อ่ะ ดันรถเข็นเข้าไป หา ช่างน่าขำสิ้นดี ย่า หยา ใช้เด็กเป็นเหยื่อแบบนี้ แกน่ะข้ามเส้นเกินไปแล้ว ไปตายซะไอ้เศษสวะ อี ชิ เฮ้ อ่า ให้ตายสิ ฉันจำแกได้แล้ว เราเจอกันอีกแล้วสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า เลิกพล่ามแล้วตายไปซะ คุณจัสเทีย ไหวหรือเปล่าครับ เซอร์เกรกอรี่ รู้ใช่ไหมว่าถ้าคุณอยู่ที่นี่ต่อไปคุณจะเจอกับปัญหาน่ะ เอ่อ เราไม่มีทางเลือกแล้วเหรอครับ เด็กๆกำลังจะตาย แต่ว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เหรอครับ เราต้องรีบไปที่หอระฆังเดี๋ยวนี้ ที่นั่นเป็นต้นกำเนิดของคำสาป เข้าใจแล้วครับ เราไม่มีเวลาที่จะคิดอะไรแบบรอบคอบอีกแล้ว ต้องแยกกลุ่มกันถึงจะเสี่ยงก็เถอะ ในเมื่อเซอร์เคสใช้ออร่าไม่ได้ หืม เราคงจะต้องพาเขาออกมาจากตรงนั้นก่อน อืม อ๋อ ฉันมาแล้ว อย่า หืม อา หา เอื้อ ตอนนี้แหละคือโอกาส คุณจัสเทียบอกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ที่หอระฆัง ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่จงไปทำลายมันซะ ครับท่าน เฮ้ แกจะไปไหนกัน ฮ่า โถ่เอ้ย พวกมันมีเยอะเกินไป อ้า หอ ฉันจะคุ้มกันให้เอง วิ่งต่อไปซะ ครับเซอร์เคท เฮ้ย อ้าฮ่า อ้า เร็วเข้า ชิ หลบไปซะ อ้า ชิ โถ่ย ชีวิตในโลกนี้ล้วนมีค่า แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะปกป้องตัวเองได้ แต่คุณเป็นคนที่สาบานว่าจะปกป้อง ดังนั้น หากเจ้าอยู่ในสถานที่ที่เป็นที่ต้องการ หากเจ้าอยู่ในช่วงถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจ จงอย่าลังเล ชิ แผดเผาตัวเองให้กลายเป็นคบเพลิงและส่องสว่างในความมืดมิด นั่นคือ บัญญัติที่สองแห่งอัศวิน